เรื่องของความรักนะไม่สมหวังเนี่ยก็จบด้วยความรุนแรง
อืม
ล่าสุดมีกรณีหนุ่มใหญ่วัย 51 คบกับสาวรุ่นอายุ 19 ปี
ค่ะ
อายุนี่ก็ห่างกันเยอะ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยตีตัวออกห่าง
อืม
ฝ่ายชายก็พยายามจะเคลียร์ใจนะครับ ก็ชวนมากินข้าว กินข้าวเสร็จกินเหล้าด้วยนะครับ
อ๋อ
สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าเคลียร์ปัญหาไม่ลงตัว ฝ่ายชายใช้ปืนเนี่ยยิงขมับฝ่ายหญิงเสียชีวิต แล้วจะเอาปืนกระบอกเดียวกัน ยิงขมับตัวเองตายตามไปด้วย ปรากฏไอ้จังหวะที่ลั่นไกเข้าขมับตัวเองเนี่ยปืนมันไม่ทำงานนะฮะ เนื่องจากเป็นปืนที่ไม่ได้มาตรฐานคุณผู้ชมฮะเป็นบีบีกันไทยประดิษฐ์นี่นะครับ นี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่บริเวณเพิงพักรับประทานอาหาร ที่หน้าที่ทำการศูนย์ก่อสร้างและบูรณะถนน 2 สำนักงานก่อสร้างและบูรณะสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเขตดินแดง ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบฝ่ายหญิงเป็นสาวชาวสปป.ลาวอายุ 19 ชื่อว่าน้องดาวเนี่ยนอนหงายจมกองเลือดอยู่นะครับโดยมีบาดแผลเข้าที่บริเวณขมับด้านขวาเนี่ยกระสุนเนี่ยฝังในนะกระสุนขนาด.38 เจ้าหน้าที่ก็ทำการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าน้องดาวเนี่ยเสียชีวิตลงในเวลาต่อมา ส่วนคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายธวัฒน์อายุก็ 51 ปี เป็นพนักงานขับรถ6ล้อของสำนักการโยธากรุงเทพมหานครก็รอมอบตัวกับทางตำรวจพร้อมกับของกลางก็คือปืนบีบีกันไทยประดิษฐ์ขนาด.38 และยังมีกระสุนที่เหลืออยู่ในลูกโม่อีก 5 นัด เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในสภาพมึนเมานะครับเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีครอบครัวก็คือเคยมีภรรยา แต่ว่าก็เลิกราไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ไม่มีลูกไม่มีภาระต่อมาได้ตัดสินใจคบหากับน้องดาวผู้เสียชีวิตเพราะว่ารู้จักกันในร้านคาราโอเกะก็อยู่กินกันมาในฐานะฉันสามีภรรยาก็พักอยู่แถวห้องพักย่านถนนประชาสงเคราะห์มานานหลายเดือน ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยร้านคาราโอเกะเนี่ยปิดเพราะสถานการณ์โควิดน้องดาวซึ่งเป็นสาวคาราโอเกะเนี่ยขาดรายได้ก็ไม่ได้ออกไปทำงานตอนหลังเนี่ยพยายามตีตัวออกห่างนะครับด้วยการหายหน้าหายตาออกไปจากห้องบ่อยๆพอถามก็บอกจะย้ายออกไปอยู่กับพี่สาวเพื่อหางานทำล่าสุดก็เลยเรียกน้องดาวมานั่งกินข้าวแล้วกินเหล้าเพื่อหวังจะเคลียร์ปัญหาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเคลียร์กันไม่ลงตัวครับก็เลยใช้ปืนที่พกมาเนี่ย ยิงเข้าขมับขวาน้องดาวไปหนึ่งนัด จากนั้นพยายามจะเอาปืนกระบอกเดียวกันนี่นะฮะยิงหัวตัวเองตายตามเพื่อหนีความผิด เห็นบอกว่าเหนี่ยวไกลไป2 นัด
อืม
ปืนมันไม่ลั่นเพราะเข็มแทงชนวนไม่ได้มาตรฐานเป็นปืนดัดแปลงฮะ สุดท้ายตัวเองยังไม่ถึงคาดฮะ ก็เลยตัดสินใจรอมอบตัวกับทางตำรวจ นี่นะครับ มาติดคุกตอนอายุ 51 เพราะว่าฆ่าคนตาย
ค่ะ โอ้
โดนไปหลายข้อหาเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง ยิงปืนในพื้นที่สาธารณะนะคะ เหล่านี้เดี๋ยวก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีต่อค่ะ
ครับ